ตอนนี้พระภิกษุของเรานั้นน่ะ บอกว่าห้ามยุ่งการเมือง นะฮะเราจะได้ยินวลีนี้บ่อยมากแต่ในขณะเดียวกันพระระดับเจ้าคณะตำบลเอาชัดๆเลยนะก็คือระดับผู้ปกครองระดับเจ้าคณะตำบลนั้นเป็นเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เฮ้ยผมเห็นว่าขนาดหลวงพ่ออลงกตเป็นเจ้าอาวาสยังโดน 157เลยนะ
ใช่ใช่แต่เอาชัดไงแต่เอาชัดผมพูดถึงเจ้าคณะตำบลเลยแต่จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าไล่เรียงตั้งแต่เจ้าอาวาสนะก็ตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นหลวงพ่ออลงกตเหมือนกัน
ฮะ อืม
ก็คือข้อหาที่หลวงพ่ออลงกตก็โดนก็คือเป็นเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหน้าที่มิชอบก็คือมีการอาจโอนถ่ายอะไรทั้งหลายต่างๆเหล่านั้น
อืม อืม ครับเป็นข้อกล่าวหา
คือพูดง่ายๆก็คือก็อยู่ที่ว่าเจ้าหน้าที่จะหยิบตั้งแต่เจ้าอาวาสหรือเจ้าคณะตำบลแต่ถ้าให้ชัวร์คือเจ้าคณะตำบลอันนี้ตามที่ผมได้ปรึกษากับ
อืม
ทางทนายของพระนะท่านก็แนะนำมาอย่างนั้นแต่สำหรับผมผมก็คิดเหมือนพี่ว่าเขาสามารถนะฮะตั้งข้อหาได้ตั้งแต่เป็นเจ้าอาวาส
ผมเพิ่มเติมนิดนะคุณหมีคืออย่างนี้
เจ้าพนักงาน ครับ
ถ้าเราไปดูในพรบสงฆ์ใช่ไหมฮะ2505มันไปอยู่ในมาตราเบสเตเลต
อือฮึ อ่ะ
มาตราที่45
อือฮึ
ที่เขียนไว้ว่า คณะผู้ปกครอง
อือฮึ
และไวยาวัจกร มีตำแหน่งเป็นผู้ปกครอง เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เป็นเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่
มันไประบุในมาตรา45ตรงนั้นนะฮะ
โอเค
ครับตรงนี้เลยป่ะครับที่อยากจะให้
ครับ
ยกเลิก
ใช่ครับเมื่อเป็นอย่างนั้นเรามองอย่างนี้ว่าคือด้วยเหตุที่ว่าที่อ้างกันน่ะว่าเป็นเจ้าพนักงานของรัฐอ้างเป็นเพราะว่าได้ค่าตอบแทน ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าค่าตอบแทนนั้นน่ะ
กี่พันกี่พัน
<laughs> ผมหลักพันนะเจ้าอาวาสนี่พันประมาณ1,200ตามที่ผมไปไล่เรียงพูดง่ายๆคือไม่มีระดับหมื่นหรอกครับนอกจากสมเด็จพระสังฆราชจะได้หมื่นกว่าบาท
กี่หมื่น
ซึ่งเป็นอย่างนี้คือถ้าเราบอกว่าเป็นค่าตอบแทนเราต้องพูดถึงค่าตอบแทนบทข้าราชการถ้าเมื่อเป็นอย่างนั้นนะครับก็ต้องว่ากันตามคุณวุฒิ
ว่ามีวุฒิเท่าไหร่
มันจะเป็นวุฒิเท่าไหร่เท่าไหร่ใช่
ได้เงินเดือนเท่าไหร่
ถูกต้องแต่ที่ให้เนี่ยเดิมทีมันมาจากนิตยภัต
ได้สวัสดิการด้วย เงินอะไรนะฮะ
เงินบำรุงสงฆ์
เงินนิตยภัตสมัยก่อนโบราณเป็นเงินที่พระมหากษัตริย์เป็นคนให้ใช่ไหม
นิตยภัต ถูกต้องนี่คือการตีความหมายที่ผิดนะครับว่าเป็นเพราะว่าได้รับเงินตรงนี้คือเงินเดือนพระไม่ได้รับเงินเดือนนะ
อืม
แต่เงินที่ได้นี่คือเงินที่ถวายตามพระราชศรัทธาตามพระราชประสงค์มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 รัฐบาลนั้นนะครับได้นำเรื่องนี้มาทำทุกรัฐบาลก็คือเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนา
ของ เป็นเงิน อืม
ไม่ใช่ค่าตอบแทนเหมือนเงินเดือนครูเงินเดือนทหารเงินเดือนตำรวจไม่ใช่พระไม่ได้ทำงานเพื่อต้องการค่าตอบแทนพระท่านก็เป็นพระอยู่แต่ในหลวงท่านมีพระราชศรัทธาก็ถวายรัฐบาลเป็นคนทำหน้าที่แทนฉะนั้นจะไปตีเงินนิตยภัตเป็นเงินเดือนไม่ถูกต้องไม่ใช่ไม่ได้ธรรมดานะไม่ถูกต้องฉะนั้นพระจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือเจ้าพนักงานของรัฐเพราะรับเงินนิตยภัตไม่ได้ครับ
อืม เงินนิตยภัตเนี่ยหรือว่าแปลอีกตัวอันหนึ่งก็คือแปลว่าเป็นค่าอาหาร
ถูกนิตยภัตภัตตะแปลว่าค่าอาหารถูกต้องแต่ค่าอาหารที่ถวายเนืองๆเนื่องจากว่า
เป็นค่าภัตตาหาร นะ ถวายครับ
รัชกาลที่5ทรงมีพระราชศรัทธาก็นิมนต์พระมาฉันที่วังแล้วก็ปรากฏว่าแน่นอนนะครับพระก็มีจำนวนมาก
อืม
เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้มาครบถ้วนก็เลยว่าทำอย่างไรจะทำให้พระที่ไม่ได้มานั้นก็เลยนะฮะให้นะพระคลังข้างที่นำเบี้ยหวัดไปถวาย นี่แหละเป็นที่มาของนิตยภัตนะไม่ใช่เงินเดือนจ้างพระให้ทำงานไม่ใช่
อืม อืม อืม
แตกต่างกันนะฮะ
อืม
ดังนั้นก็คือจะตีว่านิตยภัตเป็นค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนไม่ได้ฉะนั้นพระจึงจะไม่เข้าข่ายในการเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเลย เป็นเงินที่ถวายด้วยศรัทธาจะถวายก็ได้ไม่ถวายก็ได้รัฐบาลจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้พระท่านไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ฉะนั้นจะมาเอาเรื่องนี้ให้พระเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ถูกต้องทั้งทางธรรมและทางกฎหมายครับผม
นโยบายข้อนี้ท่านผู้ชมครับก็จะตรงกับที่อปสเคยขุดคุยมานะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องดูว่าไอ้ตรงที่พรบสงฆ์2505 ครับซึ่งจอมพลสฤษดิ์เนี่ยก็เป็นคนเดียวกันที่ไปยึดอำนาจจากจอมพลปมาอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ในขณะเดียวกันก็มาออกพรบสงฆ์2505
อืมอืม อืม
มาตรา 45 เนี่ยครับ ว่าให้ทางคณะสงฆ์นะครับผู้ฝ่ายสงฆ์ฝ่ายปกครองเป็นเจ้าหน้าที่มันมีคำว่า และ ไวยาวัจกรเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
อืม
คือข้อความมันกำกวมอยู่ตรงนั้นนะ มันเรื่องเหมือนกับการวางยาป่ะ
อืม
วางยาไอ้ข้อกฎหมายนี้ไว้ให้พระสงฆ์เราเนี่ยติดกับดักหมดเลยเพราะปีนั้นเนี่ยมันเกิดตามมาคือตอนนั้นจะมีเจ้าวาดวัดดังๆอยู่วัดองค์หนึ่ง
อืมอืม
ใช่ไหม
ครับ
ชื่ออะไรนะ2505ท่านดูจำได้ไหม พระพิมลธรรม
หลวงพ่อวิมลธรรม
หลวงพ่อพิมลธรรมที่ว่าจะจัดปฏิบัติธรรมทีนึงคนเยอะๆมาเยอะๆเนี่ยปรากฏว่าก็ถูกใส่ความเลยว่าเป็นคอมมิวนิสต์บ้างนะฮะแล้วก็ถูกจับติดคุกนะครับไปหลายปีเลยเหมือนกันนะครับโดยมีข้อหาเนี่ยยัดเข้าไป
ครับ
นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมองได้ว่ามันมีกระบวนการที่ทำกฎหมายตรงนี้ขึ้นมาเพื่อมาทำลายซอกกับมันทำลายสถาบันพุทธศาสนาใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วการที่พรรคแผ่นดินธรรมมีนโยบายให้ยกเลิกไม่ให้พระเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ถามความเห็นผมนะถูกต้องนะอันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินนะฮะต่อสถาบันพุทธศาสนานะครับ
อืม